ครับผมนี่คือระบบน้ำของสวนผักหวานป่าเรานะครับ สวนเกษตรอินทรีย์บ้านไร่เพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้ที่เห็นรดน้ำอยู่นะครับผม คือน้ำจากสระนะครับผมแต่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับ นะก็จะลดได้ประมาณนี้ครับนะก็ประมาณ สาม หก เก้า หัวนะครับ ต่อรอบนะฮะ เห็นไหมครับลด ทีละครึ่งวันทีละครึ่งแปลงครับ <laughs> แดดดีๆอย่างนี้ทุกคนนะครับ ก็ นะเพื่อความชุ่มชื้นแบบทั่วถึงนะครับเห็นไหมฮะเพื่อความชุ่มชื้นแบบทั่วถึงก็ต้องนะ สปริงเกอร์ครับนะตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่ปุ๋ยนะครับผมนะเราจะใส่ปุ๋ยตามร่องแบบนี้ไปนะครับผมนะสปริงเกอร์พวกนี้จะทำให้ปุ๋ยเรานะครับผมมันเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันละลายดีขึ้นนะครับมันละลายดีขึ้นนะฮะ นี่ครับ งดงามเหลืองอลางชางนะครับผมนะ ก็รดแบบนี้นะครับผมให้มันชุ่มให้มันเปียกให้ทั่วครับนะ เห็นไหมครับ นี่ การรดน้ำแบบนี้นะนอกจากละลายปุ๋ยได้ดีแล้วนะครับผมนะปุ๋ยที่เราใส่ตรงเนี้ยหญ้าที่เราใส่ตรงเนี้ยนะครับผมที่เราตัดหญ้าแล้วมากองถมๆกันพวกนี้นะครับผมนะมันก็จะย่อยสลายได้เร็วขึ้นด้วยนะครับผมนะนอกจากย่อยสลายได้เร็วขึ้นแล้วนะครับผมในกรณีที่เราตอนกิ่งสมมุติผมตอนกิ่งนี้ ผมตอนต้นตรงนี้นะครับผมนะสปริงเกอร์เวลาน้ำเข้ามาเขาจะลดข้างบนแล้วไหลลงตุ้มของเรานะครับทำให้แปลงที่สามารถตอนกิ่งได้ทั้งปีคือแปลงที่มีระบบน้ำสปริงเกอร์แบบนี้ครับนะข้อดีมันมีนะครับผมนะทั่วถึงนะครับผมนะละลายปุ๋ยดีตอนกิ่งได้ทั้งปีนะครับแต่ข้อเสียของมันคืออะไรครับมันก็จะเปลืองน้ำหน่อยครับทุกคนนะเปลืองน้ำแล้วก็หญ้าขึ้นแบบทั่วถึงเช่นเดียวกันครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคนประมาณนี้ประมาณนี้นะข้อดีของมันก็มีนะระบบน้ำสปริงเกอร์แบบนี้นะครับผมนะ เห็นไหมครับ นี่เราเน้นทั่วถึงครับเราเน้นทั่วถึงครับ นะเพราะว่าดินอ่อนไปถึงไหนรากเขาก็จะเดินไปถึงนั่นนะครับรากเขาจะเดินดีกว่าการให้น้ำแบบที่โคนต้นอย่างเดียวนั่นเองครับผม